ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งเนาะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณพ่อไสวเนาะค่ะ คุณพ่อไสวนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นผู้ชายสามคนเนาะค่ะ ถือปืน มา สิมายิงคุณพ่อไสวเนาะค่ะคุณพ่อไสวกระสูนกระหาย ให้ วัยรุ่นสามคนกระแลนหนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ย่างไปในป่าก็เห็นเด็กน้อยอยู่ในตะกร้าเนาะค่ะทารกเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ ความฝันของ พ่อไสวสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อไสวพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะ
อืมอืม
คุณตาไสวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาไสวค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม รอบว่างหันก็แตกเนาะคุณตาเนาะ
อืม
ถ้าผู้ใดหมุนหรือจับหมุนเล่นหรือจั่งใดนี่ก็ แตกแล้วค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณตาไสวเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิฝันจั่งใด ก็ให้คุณตานี่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คุณตาฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยพัน พอเล็กน้อยยังว่ามัน ถือปืน เล็กน้อยสามคน มันถือปืนยก หัวมันสิมายิงกูไรสูตัว อยู่ในป่าผมได้เรียนในยานมันจอบยิง
อืมคุณตาไปในป่าคุณบอก
เขาในป่าผม
ค่ะ
บ้านนี่ทั่วมันยิงกูอีตัวก็ลงจากคอนมากก็แลนใส่มัน
อืม
มันก็แลนหนี้บ้านนี่
ค่ะ
ขอยยัง ลงมาจากคอนผม มาเห็นเด็กหน่อย เจ้ามันลูกมันจะลูกไผ่
อ๋อ
มันใต้มันอยู่ในกระตามันใช้กระตาไว้เสือกระบนุ่งไง เด็กหน่อยซอนี่ซอกแขน
อืม
ยังแดงๆอยู่จั่งซี้บ่คะ
อืม
ทารกนั่นบ่ค่ะคุณตา
อืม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 
อืมค่ะ
เรื่องหุยเลย
ค่ะ
โอ้ยลูกไผ่เอ๋ยตัวค่อยเพิ่งกะละอีสันนี่เดี๋ยวมันเบิ่งคัก
อ๋อ ค่ะ
ตัวนั้นใช่มันเหล็กลาง
ทารกหน่อยออกใหม่ๆเลยบ่ค่ะ
อืม อืมออกใหม่ๆเลย
บ่ทันใส่เสื้อผ้าเนาะ
อืม
อ๋อ
ผ่าแพร่มาทางนี้นุ่ง
ค่ะ
เป็นเด็กน้อยผู้ชายแม่นบ่คะ
อืม
อืม
เบิ่งคักเต็มหูเต็มตาคัก
เพิ่นเอาใส่ในตะกร้าไว้
อืม
อืมค่ะ
ลูกไผ่เอ๋ยตัวโอ้ย มันตายเลยตัวนี่วะ
ในความฝันที่เห็นเด็กน้อยนอนในกระตันคือ
อืม
เพิ่นตายแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืมอืมตายแล้วยังหน่อย ซุ่มสามคนมันก็แลนหนี้
อืม
อืมเป็นวัยรุ่นบ่คะเพิ่นสามคน
หรือ อืมเออเป็นวัยรุ่น
อืมค่ะ
ถือปืนหมดทุกคน
เป็นผู้ชายเบิดบ่คะ
ค่ะ
เป็นผู้ชายหมด
อืม
ค่ะ
แล่นหนีแล้วบัดนี้คุณตา
อืม
ลงมาเพิ่นมาพ้อเด็กน้อยทารก
เออ ถอยลงมาจากคอนนะ
ค่ะ
โต้จุดลงมา กระตาไผ่ละต่างเลี้ยวไปเห็นเด็กหน่อยอุญอยู่ในกระตากลางกระตาเลย
อ๋อ
ผู้เดียวบ่คะคุณตา
อืมผู้เดียวเด็กหน่อยคนหนึงนี่ว่ะ
ค่ะ
นอนออแอกแดกอุยั่วอยู่ในกระตา
เลขล่างกันเป็นก็เป็น01เด้อ
01
01กับ0110มันสิออกอยู่บ่
ก็บ่แน่ได้คุณตา ค่ะก็บ่แน่
เลขบนกับ ข่อยตีว่า384เลขบน
384
ค่ะ
พอเด็กหน่อย3คนนี่ได้ไล่มัน
ค่ะ
ค่ะ คุณตาไปหยัง นอกค่ะ
ย่องไปเองมันเข้าป่าไปเรื่อยไป
ในป่า
ฝันยามใดก็เข้าป่ายามนั้นเนาะคุณตาเนาะ
ลงฮอดพู้นเมืองลาวพู้น
อืมปรากฏว่าไปเมืองลาว
ตอนเลขลาวออกตัวใดบางหันบาง2-3 หมื่นเนี่ย
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
ก็บ่ฮู้ค่ะบ่ค่ะ
บ่
ค่ะ
บ่ฮู้จักเด็กลาวเลยค่ะ
เพื่อพ่อเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เมืองลาว
อืม ฝันว่าลงไปลาวว่าติโอ้ค่ะ
ในความฝันนั้นคุณตาไปกับไผคะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวผัดไปพ้อวัยรุ่นยืนถือปืนอยู่
ถือปืนรับทราบอยู่ยกปืนใส่ยิงเฮา
โอ้ยเพิ่นยกปืนใส่คุณตาเลยทั้งสามคนเลย
ว้าย บ่ บ่แม่นแนวเด้เด็กน้อยม่วนนี่ว่ามันยิงกูดีบ่นี่ว่าเบิ่งเด้อว่า ก็ขี้ให้หายแน่มันก็โตลงผุนโตลงขอนผุน
อืม
มันเห็นคุณตาสิสู้
แล่นเข้าป่าบาดนี่มิดชีดีเลย
อืมคุณตานี่ก็ทำท่าสิศูนย์หรือว่าศูนย์อีดี
อ๋อ
กับศูนย์ทำทานนี่แหละว่าที่คุ้มว่าที่ไปคูมันนะ
อืม ค่ะ
สิขู่คืนเนาะค่ะเนาะว่าเจ้าของไปผู้เดียวเพราะว่าเขามีปืน เจ้าของมีปืนบ่คุณตา
บ่มีหยัง
บ่มีบ่มีหยังแต่ว่าก็ขู่สำเร็จเนาะ ก็แล่นหนีกระเจิงกันไปเลยเข้าป่าไปเลย
ก็นั่นแหละ
บัดนี้ลงจากขอนไม้มาผัดมาพ้อเด็กน้อยอยู่ในกระตา
ค่ะ
เด็กหน่อยยังกระตาเด็กหน่อยตายแล้วขาวจนพูนอยู่ มันตายแล้ว
เด็กเด็กน้อยนี่ว่างอยู่กลางป่าคือกันบ่ค่ะ
หรือในเงาใหม่
อืมแต่ว่าก็อยู่ป่าอยู่กลางป่าคือกันอ๋อ
อยู่ป่าคือกัน
คุณตาได้อุ้มได้จับได้บายบ่
บ่ได้บ้ายเลยเพียงแต่เดียวเห็นซื่อ
ส่องเบิ่งแต่
อ๋อ
ๆลองมึง
ว่า เป็นทารกผู้ชายเนาะค่ะคุณตา
ผู้ชายเสียงหำมันยังก็กระแดะอยู่โอ้ยลูกไผเอ้ยตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะได้เอ้ยจะเอาเสื้อกระตามาถิ่มจังซี่เอ้ยว่ะ
ค่ะ
คอยนั้นได้เว้าจังซั่น
ว่าง ว่างอยู่เหงาไหม
ก็พอดีหูเมื่อแล้วเลยบาด
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องมัน
ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขคุณตาเพิ่นให้มา3ตัวบนเนาะ384เนาะค่ะเนาะ บัดนี้เลขล่างคุณตาเพิ่นว่า0110ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่ ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะถ้าคุณตาเน้นตัวเลขคุณตามักตัวใดแรง งวดนี้คุณตามักตัวใดแรงในความฝันของคุณตาที่ให้แนวทางมา
นั่นแหละที่พูดมันที่อ่ะ
เด็กสิมักคุณตาตัวใดคะคุณตาเว้าเบิ่ง
384ที่ อืม
384เนาะค่ะเนาะ
384
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่ ตัดเลนเอาเนาะคุณตาเนาะหมุนหน้าหมุนหลังเอาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดมักตัวใดก็
อืม
คุณตาเพิ่นก็มาให้แนวทางความฝันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เข้าสองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เป็นงวดที่สามนะคะเนาะก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาไสวหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝัน
อืม
แล้วก็ขอให้คุณตากับท่านผู้ชมของเฮานี่โชคโชคหมานหมานถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนค่ะขอบคุณค่
แม่นอยู่
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะคุณตาค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อไสวเนาะค่ะ
ค่ะสำหรับคลิป
คุณพ่อไสวนี่เพิ่นฝันเห็นวัยรุ่น3คนเนาะค่ะ ถือปืนสิมายิงคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็หายเพิ่นก็สูนเพิ่นก็ ไล่หนีเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ขู่คืนเนาะค่ะ วัยรุ่น3คนนี่ก็แล่นหนีเนาะค่ะ แล่นหนีแล้วคุณพ่อไสวก็ย่างไปป่าเนาะค่ะก็เห็นเด็กน้อยทารกอยู่ในตะกร้า อยู่ในเงาไม้เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเด็กน้อยนั่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะ กะตัวเลขของเพิ่นก็384 01 10 1 ธันวา 2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ